Kick.
กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำการแกล้งคุณมนัสกันนะคะ ซึ่งเราแค้นมากๆเลย ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะโดน ยิงความเร็วอยู่ตลอดเวลานะคะ และนี่คือหลักฐานของการยิงความเร็วนะคะ ซึ่งการขับรถของเขานี่เหยียบได้เร็วมากๆ ซึ่งเราก็เคยเตือนแล้วว่ามันอันตรายแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราโดนยิงความเร็วไปทั้งหมด ในปีนี้นะคะ ไปกี่ใบกันแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนใบยิงความเร็วที่เราโดนมา1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบ และ6ใบนะคะ และเราจะมาแกล้งเขาด้วย จะบอกเขาว่าเราโดนยิงความเร็วกันอีกแล้วนะคะ ดูซิว่าความรู้สึกของเขาและการแก้ตัวของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เหยื่อของเรานะคะ ไปซื้อของข้างนอก เดี๋ยวรอให้เขากลับกันมาก่อน เดี๋ยวเราจะทำการแกล้งนะคะ ดูซิ จะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ และระหว่างการรอนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอเหยื่อกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจากแผนกให้คำปรึกษาทางกฎหมายของประกันรถของคุณนะคะ คือเราได้รับแจ้งหลายข้อหาเกี่ยวกับการขับรถเร็วเกินกำหนดนะคะ
ครับ
คุณได้รับใบแจ้งเตือนหรือเปล่าคะ
ก็ได้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ คือใบจับแจ้งว่าผู้ขับขี่ขับด้วยความเร็วที่150กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ แต่ว่าตามถนนในกรุงเทพแล้วเนี่ย มีการจำกัดความเร็วที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณทราบตรงนี้หรือเปล่าคะ
ที่กรุงเทพ ในกรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ คือความเร็วเกินมา75กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะต้องเสียค่าปรับ 1,000 บาทค่ะ
ผมไม่เคยไปขับเร็วในกรุงเทพเลยอะ <laughs>
เราเลยอยากตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าคุณเป็นผู้ขับตอนนั้นจริงๆหรือเปล่า เพื่อเป็นการเตรียมตัวในการโต้ตอบอะค่ะตกลงว่าคุณเป็นผู้ขับตอนนั้นหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ วันไหนเอ่ย
อ๋อขอโทษค่ะ อันนี้สำคัญมากเลย รูปที่ถ่ายได้จากกล้องจับความเร็วอะค่ะ เป็นรถ BMW X6
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อะ
คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมขับปิกอัพ
แล้วคุยกับใครอ่ะ เขาแกล้งเธอ เขาแกล้งเธอ
วางเลย
วางดิเขาไม่ได้โทร
แกเอาอะไรแกล้งเขา
เขาใช้แอปโทรแกล้งเธอ แต่คุย <laughs> เปล่าครับ ผมไม่ได้ไปกรุงเทพเลยครับ
รถห้าง งง
ขับ BMW ด้วยเหรอ
หัว
<laughs>
Kick.